วัน พฤศจิกายน ปี64ครับ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้า คือผู้ร่ำรวย วันนี้เราพาทีมงานของ
เอาฝั่งนี้ด้วย
เพียวพลวูดครับ มาทำงานครับ
นี่ครับเปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นหลักฐานหน่อยครับ
มาเปลี่ยนป๊อปปิ้งครับตัวนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ ก๊อกปิ้ง
เปลี่ยนแล้วครับ
ยังไม่เปลี่ยนครับนี่ของเก่ามันฉีกนะครับ
ของเก่ามันชำรุดแล้วครับมันใช้มาหลายเพลาแล้ว นี่เรามาจาก เพียวพลวูดนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินท่อน้ำอยู่ด้วย ช่วงบ่ายน่าจะสำเร็จ
ผู้จัดการครับ
วันนี้ผู้จัดการครับเมื่อกี้ก็คุยกับเสมียนเรียบร้อยแล้วครับทำความรู้จัก มีเป็นพวกกันหรือยัง ยังอยู่
ไม่เจอเลย
แล้วก็เขาชอบอะไร ชอบผู้หญิงเหล้าขาว หรือชอบกระเทย
ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
เราจะได้เอามา
ประเคน
<laughs> ไลฟ์สดด้วยเนี่ย <laughs> ครับ ตามนั้นครับคุณผู้ชม
ถ่ายวิธีการถอดมั่งเวลาถอดมั่ง
นี่เขากำลังถอดแล้วนี่พักเที่ยงเขาก็เลยมีเวลาเหลือนิดนึงครับ เขา ตกลงเขาเสมียนนี่เขาชอบอะไรผู้หญิง กระเทย ชอบเมา
นี่ครับ
นี่
ตัวนี้ที่ฉีกขาดนะครับ
ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะส่งไปน้องเพียวด้วย
ผมถ่ายรูปสูงมาแล้ว
<laughs>
เขาถ่ายทุกตัวเลยเนี่ย
ครับผมนี่คือหลักฐานนี่คนทำนะ คนนู้นก็คนทำครับโน ส่วนวันนี้ผมได้รับบทบาทมาเป็นผู้จัดการห้องน้ำครับโอ้ว้าวเปิดแสงด้วยอ่ะ ครับนี่ฮะมากัน3 คนครับวันนี้น่า จะได้ลองเครื่องบ้างนะครับ
สามหนุ่มสามมุม
3 หนุ่มทีแรกเขาจะเอามา4 คนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นการครบองค์สงฆ์เดี๋ยวจะสวดกุศลากันซะอีก ก็เลยมาแค่3 คนพอครับ
เดี๋ยวครบองค์ประชุมใช่ไหม
<laughs> ครับตามนั้นครับคุณผู้ชม นี่ฮะ
มาสามคนก็เท่ากับ10แล้ว
ครับ
อย่าโม้
เร
ไม่ได้โม้
ากำลังจะ จัดการ แก้ไขดัดแปลงครับ
บอกเขาด้วยว่าเครื่องอะไรที่เรามาทำเนี่ย
นี่คือเครื่อง
ย่อยขยะ
แปรรูปขยะครับ
ขยะ
นี่คือกองขยะนะครับ เท่าภูเขาเหล่ากาเลย
แปลสิ่งปฏิกูลให้เป็นเงิน
ครับ สินทรัพย์ทำ ขยะให้เป็นเงินครับนี่มันเป็นเงินทุกอย่างเลยเนี่ย ขยะพอเป็นแก๊สมาก็เอาไปเป็นไฟได้ หุงต้มได้เหมือนกันนี่เหม็นเหมือนกันนะ เมื่อเช้ามาเหม็นกว่านี้พอเปิดประตูครั้งแรกจะเหม็นตอนนี้เริ่มจะชินกับมันแล้ว ชินกับกลิ่นครับนี่ขยะ ครับ เราจะบรรยายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องพักเวลาพักกินข้าวกันก่อนครับนี่ เวลานี้เที่ยงแล้ว เที่ยงกว่าแล้วครับโอเคครับตามนั้นครับคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับอาจจะถ่ายทำไม่อาจจะบรรยาย ถูกจุดนะครับวันนี้ไม่วันก่อนนี้มันพูดเรื่องกำลังถ่ายทำแต่บรรยายเรื่องโควิด <laughs> นี่บรรยายเรื่องการถ่ายทำงานครับ
ไปคนละเรื่องใช่ไหม
นี่ฮะแล้วตกลงเสมียนชอบอะไรผู้หญิงกระเทย
ไม่รู้ไม่เจอที
เหล้าขาว
ยังไม่
เหล้าแดง หรือว่าก็ชอบความรุนแรง
อย่าเข้ามา
ชอบแบบ <laughs> เราจะได้
ไม่
นำมาเป็นเพื่อน
ไม่คล่อง
ครับผมตามนั้นครับผม
เอาไว้ใส่ที่บ้าน